สวัสดีค่ะ ก็มาพบกันอีกนะคะสำหรับช่องกศนตำบลโนนขมิ้นค่ะ วันนี้เราก็จะมาพบกับปราชญ์อีกคนของตำบลนะคะ ท่านมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เราจะมาพบกับปราชญ์ของเราเดี๋ยวจะเชิญเข้าไปข้างในก่อน ดูบรรยากาศก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ คุณแม่อยู่ไหมคะ ค่ะ ก็สวัสดีอีกรอบนะคะ
จ้าสวัสดีค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะให้คุณแม่แนะนำตัวเองนะคะว่าชื่ออะไรนะคะ แล้วก็ คือด้วยแนวความคิดทำไมถึงหันมาเรียนรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียงนะคะแต่คุณแม่แนะนำตัวกับท่านผู้ชมเลยค่ะ
จ้า ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสุสดานาตาเล่อยู่บ้านโนนขมิ้นหมู่หนึ่งตำบลโนนขมิ้น อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ
ที่ เอาขอขอเป็นเสียงในฟิล์มนะคะ อ่า คือแนวคิดของคุณแม่นะคะ คิดคิดว่า เฮ็ดไหนคือได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงมาก่อนคุณแม่เฮ็ดอีหยังอยู่ค่ะ
โอ้คุณแม่ค่ะ
คือ รับอันเฮ็ดอาชีพอีหยังถึงถึงได้มา
จ้า
หันเหว่ามาเรียนมาศึกษาด้านนี้โดยตรงค่ะ
จ้าแม่ค่ะเป็นเกษตรกรเนี่ยจ้าเป็นเจ้าให้เจ้าหน้าเฮ้านี่แหละ
ค่ะ
แม่ได้ไปศึกษาดูงานที่ที่เชียงใหม่ลำพูน ไปขอนแก่นไปหันไปแม่ไปหลายๆหม่องมากแม่เก็บเอาตรงนั้นนะจ้ามาเป็นเป็นแรงบันดาลใจอยากอยากแม่เฮ็ดน้ำเพราะว่าเพราะว่าบ้านเฮามันแรง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แม่ก็เลยหาเงินมานี่มามาเฮ็ด มันบ่อโซลาร์เซลล์ เลี้ยงเป็ดแม่ก็เลี้ยงมาแล้วก็บ่ได้ผล
ค่ะ
เลี้ยงเลี้ยงปลาก็บ่ปานใดจ้ะบัดนี้
ค่ะ
แม่เลยมาปลูกพืชหลายๆอย่างจ้ะมีอย่างละเล็กละน้อยปลูกนั่นปลูกนี่ เลี้ยงปลาก็เลี้ยงจ้ะปลานี่ดีแนวหนึ่งจ้ะ
ค่ะ
สิแนะนำเลยเลี้ยงปลานี่ดีแนวหนึ่งคือเฮามีขี้ควายขี้งัวแห้ง
ค่ะ
เฮาก็มาลงไว้กับเฟี้ยงนะจ้ะมากองไว้นี่เฮาบ่ต้องซื้อหัวอาหารก็ได้
ค่ะ อืม
มันดีแนวนี้จ้ะ
คือคือตอนนี้คุณแม่สุชาดาคือ ทำทุกอย่างเหมือนมาค่ะอยู่ในพื้นที่พื้นที่นี่ประมาณจากไรค่ะทั้งหมด
จ้าปลูกทุกอย่าง ทั้งหมดหมดเนี่ยเก้าไร่จ้ะทั้งหมดเก้าไร่แต่มีกล้วยมีมีผักแทบทุกอย่างเลยจ้ะ
ค่ะเก้าไร่ ค่ะ
พวกวิ่งพวกตะไคร้พวก บ้านเฮาเป็นผักอีตูนี่เนาะกับบ่อึด มะละพากับบ่อึดตะเภากับบ่อึดผักแคบ มันจะมีหมดไหมจ้ะผักติ้วผักเม็ดคือผักของกินนี่แม่ที่ปลูกอย่างละเล็กละน้อยเห็นมีทุกอย่างเลยที่ในสวนแม่
ค่ะ ค่ะ
แม่แต่บักเขีย มันมีหลายผักอยู่จากผู้แต่ว่าเลี้ยงคือผักกันจองกับร่างเขามาเลยจ้ะ
ค่ะ โอ้
นั่นแหละแม่ก็จะปลูกนั่นแหละจ้ะทุกอย่าง
ค่ะค่ะ ทางเขามา เดี๋ยวเดี๋ยวที่นี่ เดี๋ยวให้คุณแม่เนาะค่ะพาเฮาไปชม
จ้า จ้า
บรรยากาศรอบๆสวนว่ามีอหย่างเนี่ยที่คุณแม่เฮ็ดเราจะให้ท่านผู้ชมนะคะได้เรียนรู้สิ่งที่คุณแม่เฮ็ดเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวให้คุณแม่เลี้ยงป่าเนาะค่ะเห็นป่าอยู่นี่
จ้า คุณครู
โตง่ายมากเลย
ยาม
อันนี้นะคะคุณแม่อันนี้ปลายังค่ะ
มันมีป่าจระเม็ดป่าตะเพียนป่านิล
อืม ค่ะ
ป่านวลกับพานมาเหลืองจะคล้อง
อ๋อค่ะ
เก็บกับพานลงมาเหลือง ที่เก็บมีร้อย
กินได้นะคะ
จ้ากินได้
มีมีหนามแต่กินได้
จ้า
หนามของเขาก็จะเป็นหนามอ่อนๆกินที่ยอดแบบนี้ค่ะ
กินอ่อนๆมัน จ้า
เดี๋ยวดูนะคะ
อาจจะเด็ดเลยผู้
อืม แซ่บอยู่ เยี่ยม เดี๋ยวขอคุณแม่ไปปลูกเนาะ
จ้า เดี๋ยวจังมาเอาจากผู้
ผู้ใดสนใจก็ มาขอพันธุ์คุณแม่ อันนี้ถือว่า
จ้า
เพื่อนหาอย่างมันค่ะโอ๊ยโอ๊ยน้ำเกาะน้ำเกาะ
จ้า ปลูกติดง่ายเลยนี่ผู้ปลูกติดง่าย
คัดคัดคัดอ่า นี่เราก็มาถึง อันนี้คือ คอกห่านของคุณแม่สุชาดานะคะ เดี๋ยวให้คุณแม่ พาเราชม แต่ว่า เราน่ากลัวอย่างนึงคือห่านมันเตะได้นะคะ เชิญค่ะ
นี่ก็นี่ก็ห่านจ้ะนี่ห่านมีไก่ไก่ดำไก่กระดูกดำก็มีไก่พื้นบ้าน แล้วก็ท่านนั้นก็มีเป็ดมีไก่พันธุ์ไทย
อืมค่ะ
จ้ะเป็ดก็มีไก่พันธุ์ไทยก็มี
ใครใครหนีได้ขายยังค่ะแม่
ก็ได้ขายหลายเที่ยหรอจ้ะ
บนโนนขมิ้นนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ช่องของกศนตำบลโนนขมิ้น ก็ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเจอกันกับปาด ของตำบลโนนขมิ้นต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ